ครับเนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับนี้นะครับ พบกับบทกวีของคุณปราชญ์ อันดามันนะครับซึ่งเป็นกวีชาวภาคใต้อีกผู้หนึ่งนะครับ บทกวีชิ้นนี้มีชื่อว่าวิกฤตนะครับเป็นบทกวีที่สะท้อนถึงปรากฏการณ์ของความ ไม่สมดุลในเรื่องของมนุษย์และของธรรมชาตินะครับอยู่ในสิ่งเดียวกันนะครับ ธรรมชาตินะครับได้เกิดความวิปริตผันแปรเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับใบหน้าแปลกๆของพายุลูกใหม่ผุดโผล่ขึ้นมาตามชายฝั่งทะเลของโลกนะครับสลับปรับเปลี่ยนกันไปทุกทั่วสารทิศนะครับ ผู้คนทุกเชื้อชาติศาสนาบนโลกผืนนี้นะครับต่างก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันทุกข์ทรมานในรูปแบบต่างๆมากขึ้นตามลำดับนะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติโถมทำลายชีวิตและทรัพย์สิน ผ่านไปนะครับมรสุมลูกใหม่ในตัวตนมนุษย์ก็อุบัติขึ้นครับจากจุดเล็กๆเกิดความไม่สมดุลในความไม่พอดีของชีวิตนะครับก็นำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองตามมาด้วยนะครับแล้วก็ยกระดับอุณหภูมิรุ่มร้อนให้กับ ฟืนไฟสงครามความเห็นต่างอย่างน่าใจหายพอสมควรทีเดียวนะครับ การสั่งสมสนิมร้ายทางความคิดนะครับได้เกลอะกรังบังบทแวววาวใสกระจ่างทางด้านจิตใจนะครับมันก็ได้ขยายปัญหาง่ายๆให้กลายเป็นปัญหายากนะครับ การเมืองเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคนการเมืองโดยนักการเมือง ก็ยังคงตกติดอยู่ในหลุมของสถานการณ์ร้าวลึกที่นับวันแต่จะสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนของประเทศนะครับและก็ถูกตรึงมัดแน่นอยู่ในหลืบปมของความมืดมนอนธการนะครับซึ่งนับวันเป็นเรื่องยากยิ่งยิ่งขึ้นที่จะหลบหลีกภัยมรสุมอันเลวร้ายอันเกิดจากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์ด้วยกันเองครับ